เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารทันเหตุการณ์ก่อนใคร อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสถานีข่าวชาวบ้าน ในวันนี้แอดมินจะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรง ยังคงปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศเย็น อากาศหนาวบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนภาคกลางภาคตะวันออก มีอากาศเย็น มีลมกระโชกแรง สำหรับบริเวณยอดดอย มีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 2-11 องศาเซลเซียส และบริเวณยอดภูมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไว้ด้วยในระยะนี้ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้ทำให้ภาคใต้ทางตอนล่างยังคงมีฝนฟ้าคะนองในบางพื้นที่ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่าง และทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณชายฝั่งภาคใต้ทางตอนล่าง ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วย ชาวเรือบริเวณอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง อันหนึ่ง พายุไต้ฝุ่นราอี บริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามทางตอนกลาง มีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านเกาะไหหลำประเทศจีน ในวันที่ 20-21 ธันวาคม และจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ พายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นถึงหนาว รวมถึงอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ 12-16 องศาเซลเซียส สูงสุด 25-29 องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาว อากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 2-11 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาวลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 12-16 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 26-27 องศาเซลเซียส บริเวณยอดภูอากาศหนาว อากาศหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด 5-13 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคกลางนะครับ ในวันนี้มีอากาศเย็น ลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 18-19 องศาเซลเซียส ส่วนสูงสุด 28-29 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ในวันนี้จะมีอากาศเย็นลมกระโชกแรง อุณหภูมิต่ำสุด 17-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 27-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน รวมถึงจะมีอากาศเย็น อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ 18-20 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า ส่วนทางตอนล่างของภาคจะมีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-32 องศาเซลเซียส หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ